โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม ArsenalGameKung นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ map แนว My Hero นะครับ ตามชื่อคลิปเลย My Hero Academia ที่เรารู้จักอ่ะ เป็น map แนว My Hero เลยนะ คือแบบ roleplay เป็น บทบาทนั้นๆนะมีตำรวจฮีโร่ยากุซ่า villain นักเรียน UA แล้วก็ชิเกสึนะครับ แล้วก็มี Meta Liberation Army ด้วยนะครับ เป็นพวกที่ เป็นสมาคมอย่างหนึ่งนี่แหละครับ ผมจำได้แค่นี้นะ ในเรื่องนะ map มีชื่อว่า Ashura United นะครับ ที่ผมมาอ่านแบบนี้เพราะว่า map มันคนเล่นน้อยมากนะครับ ผมไม่สามารถรีวิวได้จริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงดีนะฮะ เหมือนนั่งวิ่ง เหมือนนั่งวิ่งคืออะไรวะ เหมือนวิ่งเล่นคนเดียวใน map อ่ะ คือแบบคนเล่นมันน้อยเกินนะครับ ผมอยากมาชวนเพื่อนๆนะฮะ FC ทุกท่านนะมาเล่นกับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map และลิงก์ Discord ไว้ด้านล่าง description และคอมเมนต์นะฮะ เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ เอ้ย ยังไม่ทันจบคลิป ก็คือว่าผมจะมาแนะนำนะครับ quirk หรือว่าอัตลักษณ์นะครับ จุดเด่นของ map แนว My Hero เลยนะ ต้องเป็นอัตลักษณ์แน่นอนครับ และอัตลักษณ์เกมนี้เยอะมากนะครับ มีอัตลักษณ์แบบ น้ำกรด All for One แล้วก็ Black Whip หรือไอแส้ดำอ่ะ ที่เดกูใช้อ่ะ หรือว่า Brainwash ล้างสมองอันเนี้ยโอ้โห สุดคือผู้ต่อโต้ตอบทุยคือผู้โต้ตอบทีนี้โดนล้างสมองอ่ะไอที่มันเป็นหัวสีม่วงๆอ่ะไอเช่นเนี้ยเดี๋ยวขึ้นรูปฮะแปะนี่ขึ้นรูปปุ๊บไอตาเนี่ย ประมาณนี้มีกบ อัตลักษณ์กบ อัตลักษณ์ก๊อปปี้อัตลักษณ์ creation หรืออัตลักษณ์สร้างสรรค์ของโมโม คิโต้ก็มี Danger Sense ของรุ่นที่เท่าไหร่ไม่รู้สักรุ่นหนึ่งนี่แหละ Dead Shot ก็มี Earth Fall ก็มีของไอ้พวกกลุ่มคล้ายๆแมวอ่ะ กลุ่มสัตว์อ่ะ พวกกลุ่มนั้นอ่ะคือแบบว่าระบบดีดีใช้ได้เลยนะ ก็คือมีโรงพยาบาลให้เราไปรีอัตลักษณ์ แล้วก็มียิมให้เราฝึกเลเวลนะ เป็นการ push up หรือการวิดพื้นนะ เพื่อเลเวลนะฮะ แล้วก็มีการทำ quest แบบ ไม่ได้ทำแบบกับ monster นะ เป็นทำแบบคนนะ ทำกับคนแบบผู้เล่นอะ player กันเองอะ แบบไม่มี monster นะ เกมแบบ ไม่ให้เราสู้กับมอนนะ ไม่ได้สู้กับ AI สู้กับคนจริงๆนะ แบบโอ้โห และคือ อยากจะแนะนำไอจุดเด่นของแบบนี้เลยนะครับ ก็คือการเข้าบทบาทนะครับ การเข้าบทบาทแต่ละบทบาทค่อนข้างยากนะครับ อย่างเช่นบทบาท UA เงี้ย นักเรียนนะครับ นักเรียน UA นะ ผมเป็นอยู่นะ นักเรียน UA ผมกว่าจะทดสอบ มันเป็นการทดสอบแบบกับแอดมินนะครับท่านผู้ชม มันเป็นการทดสอบกับแอดมินนะ แอดมินเขาจะส่ง staff มานะฮะ เป็นคุณครู เป็นบทบาทคุณครูกับบทบาทผอ.นะฮะเพื่อมาทดสอบเรานะครับ มาสอบเราอะ มาสอบอะมาแบบมาซ่อมเราอะคือแบบว่าค่อนข้างยากมากเลยนะครับตอนที่ผมทำนะ ส่วน villain น่าจะเป็นการฆ่าคนนะครับน่าจะประมาณนั้นส่วน police ก็มีการสอบเหมือนกันนะครับ คือเขาจะมีคำถามให้ตอบ แล้วก็ทำตามเขาอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าผมไม่ได้สอบนะผมสอบแค่นักเรียนนะแบบนี้วิธีเข้านะครับก็คือเราต้องเอา whitelist นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเข้ากลุ่มใน Roblox ไปก่อนนะครับและท่านผู้ชมก็เข้ากลุ่ม Discord นะครับและอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องรอแอดมินนะครับเปิดเว็บนะครับหรือว่าเปิดการอนุญาตให้คนเข้า map นะครับ ใน Discord นะครับเขาจะส่งเป็นเว็บให้นะครับท่านผู้ชมก็เขียนชื่ออ่ะมันจะมีช่องเป็นช่องให้อยู่นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับเขียนยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีการเข้า map นะครับ ถ้าใครสงสัยที่เข้าไม่ได้นะครับดูให้จบคลิปก่อนเด้อ ดูให้จบคลิปเด้อและอีกอย่างนะครับเกมนี้มี player ที่คอสเพย์นะหรือว่าเป็น special character นะครับเป็นแบบตัวละครในอนิเมะเลยนะจะลงมาเล่นใน map อะไรอย่างงี้นะมาล่า villain มาล่าอะไรอย่างงี้นะครับ มีทั้งฝั่งฮีโร่ทั้งฝั่ง villain เลยนะครับแล้วก็มีนักเรียนนะครับที่เป็นบาคุโกเดกุโชโตะอะไรอย่างเงี้ยมีหมดมีแบบ ไอซาวะอาจารย์นะอาจารย์ไอซาวะ มี villain พวกออฟอวันโทมูระดาบิ ผมอยากแนะนำ map นี้จริงๆนะครับคนเล่นมันน้อยอ่ะแบบและคือ คนเล่นน้อยไม่เท่าไหร่ไม่มีคนไทยเล่นอีก มีแต่คนอังกฤษแล้วผมเจอ map ได้ไงงงกันดิเพราะว่าผมเจอเมื่อ1 ปีที่แล้วนะครับ แล้วทีนี้เขากลับมาเปิดใหม่นะครับเพราะว่า1 ปีที่แล้วเขาปิดไปนะครับ
ครับผมจะมา พาทำวิธีเข้ากันนะครับวิธีเข้า เล่นเกม Ashura United นะครับทำตามผมเลยนะครับก่อนอื่นนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ map ที่ผมใส่ไว้ในด้านล่าง description ก่อนนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะพิมพ์ไปว่า Ashura United ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปเลย ปุ๊บ แล้วค้นหาเกมปั๊บเจอปุ๊บ ตอนแรกท่านผู้ชมยังเล่นไม่ได้นะท่านผู้ชมก็กดเข้ามาก่อนปุ๊บกดเข้าเกมมาปุ๊บกดนี่กดตรงนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ด้วยผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ด้านล่างนะ นี่นะให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้ก่อนนะครับ กดปุ๊บ นี่แล้วท่านผู้ชมต้องมี Discord ด้วยนะครับ มี Discord พอกดเข้ากลุ่มแล้วใช่ไหมเราก็ต้องรอเขารับใช่ไหมครับเราให้เรากดออกมานะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ ลิงก์โซเชียล ตรงนี้นะครับจะมีกลุ่ม Ashura นะครับ เป็นกลุ่ม Discord นะครับแล้วก็กดตอบรับคำชวนนะครับนี่ แล้วท่านผู้ชมก็มาจาก หน้านี้นะฮะท่านผู้ชมก็จะมาเจอหน้าแบบนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมมาที่ช่องนี้นะครับ pending chat นี่นะครับ ปุ๊บ แล้วท่านผู้ชมก็ ครับ verify นะครับ นี่ เปิงพอท่านผู้ชมเขียน verify เสร็จนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้นะครับ verify with block link นะครับ แล้วกดเยี่ยมชมเว็บไซต์ นี่นะ แล้วท่านผู้ชมก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ อ่าฮะ และให้ท่านผู้ชมกด sign in with Discord นะครับ กดปุ่มสีเขียวนี่นะครับ แล้วกดอนุญาตครับ ออกมาเสร็จปุ๊บ ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้เลยนะครับ verify now นี่นะครับ ตรงนี้ ปุ่มสีเขียวกดไป นี่มันก็จะบอก มันก็จะถามนะครับ เรากดอันแรกนะ login with Roblox นี่แล้วก็ขึ้นหน้า Roblox เราขึ้นมานะครับ ให้ท่านผู้ชม login ในเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้ามาครับปุ๊บ แล้วกด continue ครับ เนี่ยครับแล้วกด confirm and give access นะครับ กด confirm นะครับ เปิ้ง เสร็จสิ้นนะครับ แล้วกด return chat ต่อ นะแล้วก็ทำการ เสร็จสิ้นนะครับแล้วส่งมา นี่เทจาด นะพอเรา verify เสร็จปุ๊บ เราก็รอนะครับ รอแอดมินนะครับ เปิดช่องนะครับ เปิดช่องนี้นะ ให้เราพิมพ์นะครับ ให้เราพิมพ์เหมือนคนข้างบนเลยนะ เนี่ย ตรงช่อง pending info นี่นะครับ แต่สมมติถ้าแอดมินเปิดครับ เราก็พิมพ์เหมือนคนอื่นเขาเลยนะครับ พิมพ์ชื่อตัวเองอะไรเงี้ยครับก๊อปคนอื่นมาเลยนะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะครับ เอาคนอื่นมาปุ๊บ นี่นะ ให้ท่านผู้ชมพิมพ์อย่างนี้นะใช่ไหมมันพิมพ์เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือ status อันนี้พิมพ์เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็แค่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนยังไงก็คือว่าไอ้ตรงนี้นะ เนี่ย ไอ้ตรงชื่อตรง at ตรงนี้นะครับ ให้เรากดมาหน้าโปรไฟล์ก่อนนะครับ กดมาที่ตัวเรานะครับ นี่นะครับ ไอ้ตรงชื่อข้างล่างตรงนี้นะครับ คือ เฮ้ย
What the fuck?
นี่คือชื่อตรงนี้นะ ชื่อข้างล่างก็คือชื่อ username ข้างล่างนะครับ ไอ้ตรง at นะครับ เดี๋ยวให้เราใส่ชื่อตรง at ไปนะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะ ไอ้ตรง display ก็คือตรงนี้นะ ไอ้ข้างบนนะครับ มันจะไม่เหมือนกันยังไง เดี๋ยวไปดูของผมนะครับ ต้องแนะนำเป็นตัวอย่างดีกว่า นี่เข้ามาที่โปรไฟล์ นี่นะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้คือชื่อของผมนะ ส่วนข้างบนเป็นชื่อ display นะครับ ชื่อ display นี่คือเปลี่ยนได้นะ แล้วก็นะสมมุติว่าเป็นรหัสผมแล้วกัน รหัสผมก็นี่ เอาอันข้างล่างนะครับ ใส่ข้างบนนะ ปุ๊บ แล้วก็เอาอันข้างบนนะ Arsenal GK นะครับเป็นวรรคนิดนึง เนี่ยใส่แบบนี้ปุ๊บ ส่วนอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ เนี่ยไออันบรรทัดที่3นี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ก๊อปเข้ามาเลยนะ อันสุดท้ายนะครับเป็น profile link นะครับ นี่ให้เราก๊อปตรงนี้เลย ตรงเนี้ย พอตรงนี้ปุ๊บมาวางปุ๊บ มันก็จะเป็นลิงก์นะครับ เหมือนคนอื่นเขาเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูโปรไฟล์เขาได้นะครับ นี่เป็นประมาณนี้เลยนะ โอเคครับ ท่านผู้ชมก็ต้องรอเขาเปิดนะครับ เขาก็น่าจะเปิดดึกอยู่นะครับ บางทีเขาก็เปิดเช้านะ เขาเปิดเวลาไม่ตรงนะ ท่านผู้ชมต้องรอดูเอาอะไรกันนะครับ
เป็นแมปแนว My Hero เจ๋งๆเลยอ่ะท่านผู้ชมมาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย